สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องรายงานแรงและการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและความทนทาน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อการศึกษาเกี่ยวกับแรงและการเปลี่ยนรูปร่าง 2. เพื่อการแปลและความรู้เกี่ยวกับแรงและการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง 1.1 การบรรทุก การบรรทุกคือแรงภายนอกที่กระทำต่อวัตถุใดๆ เรียกว่าบรรทุกหน่วยของการบรรทุกเหมือนกับหน่วยของแรงการบรรทุกจะถูกวัดเป็นนิวตัน 2. การจัดประเภทของการบรรทุก 1. การบรรทุกแรงยืด 2. การบรรทุกแรงอัด 3. การบรรทุกแรงเฉือน 4. การบรรทุกแรงงอ 5. การบรรทุกแรงบิด วิธีการประยุกต์ใช้การบรรทุกต่อวัตถุ 1. การบรรทุกซึ่งตายแล้ว การบรรทุกเหล่านี้เรียกว่าการบรรทุกแบบสถิติ 2. การบรรทุกสด การบรรทุกเหล่านี้เรียกว่าการบรรทุกแบบแปรผัน 1.3 ความแข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งของวัตถุสามารถกำหนดได้ว่าเป็นความต้านทานสูงสุดที่วัตถุสามารถมอบให้กับการบรรทุกที่ใช้จ่ายภายในภายนอกได้ 1.4 แรงกด แรงกดสามารถกำหนดได้ว่าเป็นความต้านทานภายในต่อหน่วยพื้นที่ของส่วนตัดของวัตถุที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง อัลฟาเท่ากับแรงกดที่กระทำต่อวัตถุ P เท่ากับการบรรทุกหรือแรงที่กระทำต่อวัตถุ A เท่ากับพื้นที่ตัดของวัตถุ
1.5 ประเภทของแรงกด 1.5.1 แรงกดตรง เมื่อมีแรงกระทำตั้งฉากกับส่วนตัดของสมาชิกแรงกดที่เกิดขึ้นเรียกว่าแรงกดตรง 1.5.1.1 แรงกดยืด เมื่อมีการดึงแกนที่เป็นของกายวัตถุขนาดพื้นที่ตัดที่กระทำตามเรียกว่า แรงกดยืด 1.5.1.2 แรงบีบ เมื่อมีการกดเทียบฉากกับพื้นที่ตัดของกายวัตถุแรงกระทำที่เกิดขึ้นเรียกว่าแรงบีบ 1.5.2 แรงกดแบบตัด เมื่อมีแรงสองแรงที่เท่ากันและตรงข้ามกันถูกกำหนดเป็นแรงขนานกับพื้นที่ตัดของกายวัตถุ แรงที่เกิดขึ้นเรียกว่า แรงกดแบบตัด
1.6 การเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบอาจถูกกำหนดไว้เป็นอัตราส่วนของการเปลี่ยนแปลงของขนาดวัตถุต่อขนาดเดิมของวัตถุเรียกว่าค่าเอปซิลอน 1.7 ประเภทของการเปรียบเทียบ 1.71 การเปรียบเทียบแรงยืด ส่วนอัตราของการเพิ่มความยาวไปยังความยาวเดิมของสมาชิกเรียกว่าการเปรียบเทียบแรงยืด 1.72 การเปรียบเทียบแรงบีบ อัตราส่วนของการลดความยาวไปยังความยาวเดิมของสมาชิกเรียกว่าการเปรียบเทียบแรงบีบ 1.73 การเปรียบเทียบแรงเฉือน อัตราส่วนของการเปลี่ยนแปลงรูปร่างสี่เหลี่ยมมุมไปยังความยาวเดิมตามแรงเรียกว่าการเปรียบเทียบแรงเฉือน 1.8 ความยืดหยุ่นและขีดจำกัดของความยืดหยุ่น 1.81 ความยืดหยุ่น การเปลี่ยนแปลงรูปร่างที่เกิดจากแรงภายนอกจะไม่หายไปหลังจากนำแรงภายนอกเช่นวัตถุที่เรียกว่าวัตถุพลาสติก 1.82 ขีดจำกัดของความยืดหยุ่น ค่าของแรงกดที่สอดคล้องกับแรงภายนอกที่สูงสุดที่วัตถุยังยืดหยุ่นได้อย่างสมบูรณ์เรียกว่าขีดจำกัดความยืดหยุ่น 1.9 กฎของฮูป กฎนี้กล่าวว่า เมื่อวัตถุถูกบรรทุกภายในขีดจำกัดของอัตราส่วนความสัมพันธ์การเปรียบเทียบจะเป็นอัตราส่วนของการเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับแรงที่เกิดขึ้น 1.10 ค่าความยืดหยุ่น 1.10.1 โมดูลสลัดของความยืดหยุ่นสามารถกำหนดได้ว่าเป็นอัตราส่วนของแรงกดและการเปรียบเทียบแรงยืด 1.10.2 โมดูลสลัดความยืดหยุ่น อัตราส่วนของแรงกดและการเปรียบเทียบการเปรียบเทียบของแรงเฉือน เรียกว่าโมดูลสลัดของความยืดหยุ่น 1.11 การเปรียบเทียบแบบยาวและการเปรียบเทียบแบบด้าน การเปรียบเทียบแบบยาว การเปรียบเทียบทิศทางของแรงที่กระทำใช้เป็นการเปรียบเทียบแบบยาว การเปรียบเทียบแบบด้าน การเปรียบเทียบแบบที่มีมุมตั้งฉากกับทิศทางของแรงที่กระทำใช้เป็นการเปรียบเทียบแบบด้าน
1.12 อัตราส่วนพอยสัน อัตราส่วนพอยสัน เท่ากับการเปรียบเทียบด้านต่อการเปรียบเทียบแบบยาว 1.13 การทดสอบแรงเหล็กทนและโป่งแข็ง 1.13.1 ขีดจำกัดของอัตราส่วน จุดที่เส้นกราฟอัตราส่วนการเปรียบเทียบเริ่มห่างจากเส้นตรง 1.13.2 ขีดจำกัดของความยืดหยุ่น ถูกกำหนดไว้เป็นแรงที่พัฒนาขึ้นในวัสดุโดยไม่มีการเปลี่ยนรูปแบบถาวรใดๆ 1.13.3 จุดเปรียบเทียบ แรงที่สอดคล้องกับจุดเปรียบเทียบ 1.13.4 แรงสุดท้าย แรงที่ได้รับค่าสูงสุด 1.13.5 แรงพัง แรงที่สอดคล้องกับจุด F 1.14 แรงพิสูจน์ แรงพิสูจน์คือแรงที่จำเป็นในการทำให้เกิดการยืดขยายถาวรที่มีความยาวเท่ากับเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้ของความยาวของเกจ 1.15 แรงเหวี่ยงสูงสุด แรงเหวี่ยงสูงสุดเท่ากับแรงบรรทุกสูงสุดต่อพื้นที่ตัดขวางเดิม 1.16 แรงต้านทานการทำงาน วัสดุไม่ถูกบังคับถึงแรงเหวี่ยงสูงสุด แต่เพียงแค่สู่ส่วนหนึ่งของแรงเหวี่ยงสูงสุด แรงต้านทานการทำงานเท่ากับแรงเหวี่ยงสูงสุดต่อปัจจัยความปลอดภัย 1.17 ปัจจัยความปลอดภัย อัตราส่วนปัจจัยความปลอดภัยเท่ากับแรงเหวี่ยงสูงสุดต่อแรงต้านทานการทำงาน อัตราส่วนปัจจัยความปลอดภัยขึ้นอยู่กับปัจจัยต่อไปนี้ 1. ประเภทของการบรรทุก 2. ความถี่ของการสั่นของการบรรทุก 3. ระดับความปลอดภัยที่จำเป็น 4. ระดับเศรษฐกิจที่จำเป็น 5. ความเอาใจใส่ของโครงสร้าง 6. อายุการใช้งานของโครงสร้าง 1.18 แรงพังสุด แรงในเวลาที่เกิดหักและพื้นที่ตัดขวางเดิมแรงพังสุด เท่ากับแรงในจุดที่เกิดหักต่อพื้นที่ตัดขวางเดิม 1.19 แรงเสียบที่เป็นจุดผันผวน แรงเสียบที่เป็นจุดผันผวนเท่ากับแรงในจุดผันผวนต่อพื้นที่ตัดขวางเดิม
คุณสมบัติทางกลของวัสดุ ข้อ 1 ความยืดหยุ่นและความแข็ง ข้อ 2 ความต้านทานเสียบหรือความแข็งแรง ข้อ 3 ความแข็งแรงของแรงยืดหยุ่นสูงสุดคือ UTS ข้อ 4 ความต้านทานการเหลือง ข้อ 5 ความแข็งแรง ความต้านทานต่อการถูกสิ่งสกปรก ข้อ 6 ความแข็งแกร่งเป็นคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องกับการบรรทุกแบบกระแทก ข้อ 7 ความแข็งแกร่งและขีดจำกัดความต้านทาน และข้อ 8 ความต้านทานการคีบ
2. ความทนทาน 2.1 คำศัพท์ที่สำคัญ 2.1.1 Strain Energy 2.1.2 Resilience 2.1.3 Proof Resilience 2.1.4 Modulus of Resilience 2.1.5 Proof Load 2.2 ประเภทของการบรรทุก 2.2.1 อย่างช้า 2.2.2 อย่างเร็ว 2.2.3 ด้วยแรงกระแทก 2.3 พลังงานการเปลี่ยนรูปที่เก็บไว้ในวัสดุเนื่องจากการบรรทุกอย่างช้า การเปลี่ยนรูปร่างหรือการขยายของวัสดุก็เพิ่มจาก 0 ไปยัง x และเราสามารถเห็นได้ในแผนภูมิการบรรทุกแรงและการขยาย 2.4 พลังงานการเปลี่ยนรูปในวัสดุที่เกิดจากการบรรทุกแรงที่ถูกนำมาบรรทุกอย่างเร็ว ให้เรามองไปที่แผนภาพแสดงการเปลี่ยนรูปที่เกิดขึ้นเมื่อมีการบรรทุกแรงอย่างเร็วบนวัสดุเราจะพบว่ามีแรงที่เกิดขึ้นในวัสดุด้วยเหตุผลจากการบรรทุกแรงที่ถูกนำมาบรรทุกอย่างเร็ว 2.5 พลังงานการเปลี่ยนรูปที่เก็บไว้ในวัสดุที่เกิดจากการบรรทุกแรงที่เป็นแรงกระแทก การบรรทุกแรงที่ถูกนำมาด้วยความเร็วบางครั้งเรียกว่าการบรรทุกแรงที่เป็นแรงกระแทก แรงเฉือนและโมเมนต์ดัด คานเป็นโครงสร้างที่รับภาระทุกประเภทมาเหนือคาน และเป็นออกแบบมาอย่างเหมาะสม ขึ้นอยู่กับประเภทของการบรรทุกของขนาดโหลด และลักษณะของโครงสร้างที่คานวางอยู่ คุณสมบัติที่รองรับ 1. ตัวค้ำแบบบานพับ ในตำแหน่งการตัวค้ำแบบบานพับของสมาชิกได้รับการแก้ไขแล้วแต่ทิศทางไม่ได้อยู่ตายตัว มันสามารถให้ความต้านทานกับสมาชิกในแนวนอนและแนวตั้ง
2. ตัวค้ำแบบคงที่ ในการค้ำแบบคงที่ ทั้งตำแหน่งและทิศทางของสมาชิกจะได้รับการแก้ไข ปฏิบัติกิริยาจากแนวรับสามารถเป็นไปในทิศทางใดก็ได้ 3. ตัวค้ำแบบเรียบง่าย ในกรณีนี้ส่วนประกอบจะได้รับการสนับสนุนอย่างอิสระจากที่รองรับนี้การตอบสนองต่อการสนับสนุนจะเป็นเรื่องปกติ ตำแหน่งและทิศทางไม่คงที่ ส่วนประกอบในแนวนอนเป็นศูนย์
ประเภทของคาน 1. คานยื่น คานที่ปลายด้านหนึ่งยึดแน่นและปลายอีกด้านหนึ่งเป็นอิสระ เรียกว่าคานยื่น 2. คานรับรองแบบธรรมดา คานที่ปลายทั้งสองข้างอยู่บนผนัง เสา เรียกว่าคานแบบธรรมดา 3. คานคงที่ คานที่ปลายทั้งสองยึดติดกับผนังหรือเสาอย่างแน่นหนา 4. คานยื่น เมื่อฐานรองรับไม่ได้อยู่ที่ปลายคานหรือปลายด้านใดด้านหนึ่ง หรือทั้งสองด้านยื่นเลยคานรองรับ คานจะเรียกว่าคานยื่น ประเภทการโหลด 1. โหลดแบบรวมศูนย์ หรือโหลดแบบจุด โหลดนี้ทำหน้าที่จุดเฉพาะของคาน 2. โหลดแบบกระจายอย่างสม่ำเสมอ โหลดประเภทนี้จะกระจายอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งช่วงบนหรือบางส่วนของคาน มีหน่วยเป็นนิวตันเมตร 3. โหลดแบบแปรผัน เมื่อความเข้มของการกระจายโหลดเพิ่มขึ้นจากศูนย์ต่อหน่วยความยาวถึงค่าใดค่าหนึ่ง เช่น W ต่อหน่วยความยาวแบบสม่ำเสมอ นั้นเรียกว่าการโหลดแบบแปรผัน โมเมนต์ความเฉื่อย โมเมนต์ความเฉื่อยสำหรับพื้นที่ขนาดเล็กมากรอบแกนใดๆ จะได้รับผลจากผลคูณของพื้นที่และกำลังสองของระยะทางระหว่างศูนย์กลางของพื้นที่และแกนที่กำหนด นี่เรียกว่าวินาทีที่สองของพื้นที่ ทฤษฎีบทของแกนตั้งฉาก โมเมนต์ความเฉื่อยของระนาบแผ่นรอบแกนตั้งฉากกับระนาบคือเท่ากับผล รวมโมเมนต์ความเฉื่อยของระนาบแผ่นรอบแกนตั้งฉากสองแกนใดๆตัดกันที่จุดแกนตั้งฉาก ทฤษฎีของแกนขนาน โมเมนต์ความเฉื่อยของระนาบแผ่นรอบแกนใดๆเท่ากับ Mi รอบแกนขนานที่ผ่านเซนทรอยด์บวกผลคูณของพื้นที่แผ่นแผ่นและกำลังสองของระยะระหว่างแกนลาก การประยุกต์ใช้สมการการดัด สมการการดัดนั้นเป็นจริงเฉพาะในกรณีที่มีโมเมนต์ดัดเท่านั้น หรือไม่มีแรงเฉือนโดยทั่วไป เมื่อแรงเฉือนเป็นศูนย์ โมเมนต์ดัดคือพบว่ามีค่าสูงสุด ในกรณีนี้สมการการดัดจะให้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง การดัดโมเมนต์ส่วนที่มีแรงเฉือนถือว่าค่อนข้างถูกต้องสำหรับการประยุกต์ใช้สมการ แรงบิด การวิเคราะห์การบิดของแท่งกลม การกระจายแรงเฉือน แท่งทรงกลมแบบมีช่องเปล่าและแบบทรงกลม มาส โครงสร้างทรงกลมของแต่ละส่วน แท่งทรงกลมที่มีขั้นตอนเป็นบอลที่หัน การบิดและความต้านทานของการบิด แท่งรวม ลิ่มรวมของแรงต้านทานของแต่ละชั้นสำหรับประกอบ แรงแกนและแรงบิดที่กระทำรวมกันทั้งสองสำหรับลิ่มรัดเปิดและลิ่มรัดปิด การเบี่ยงรูปของลิ่มโครงสร้างรัดโครงสร้างภายใต้การบีบอัดแกน แรงต้านทานในลิ่มโครงสร้างภายใต้การบิด 3.1 การบิด การวิเคราะห์ของการบิด ภายใต้แรงโมเมนต์การบิด กรณีที่เป็นที่เรียบร้อยของการบิดเป็นแถบตรงที่รับน้ำหนักโดยแรงบิด การบิดหมายถึงการหมุนเพลาแถบตรงเมื่อมีโมเมนต์ 3.2 การเปลี่ยนรูปแบบทางตรงของแถบทรงกลมในกรณีบิด ความเค้นเฉือนในแถบทรงกลมที่อยู่ในสถานะการบิด บิดเพลากลม โมเมนต์ความเฉื่อยเชิงขั้วและโมดูลัสของมาตรา เพลาเซกชันโมดูลัส โมเมนต์ความเฉื่อยเชิงขั้วและโมดูลัสของมาตรา โมดูลัสส่วนขั้ว ระบบส่งกำลัง เพลาขั้นบันได 1. เพลาผสมที่ประกอบด้วยส่วนเหล็กและส่วนอลูมิเนียม 2. เพลาประกอบที่แสดงติดอยู่กับส่วนรองรับที่แข็งสำหรับส่วนทองแดง 3. เพลาประกอบที่แสดงติดอยู่กับส่วนรองรับที่แข็งสำหรับส่วนทองแดง 4. เพลาที่ประกอบด้วย AC CD และ DB ถูกยึดเข้ากับส่วนรองรับที่แข็งและโหลด 5. เพลากลวงสัมฤทธิ์ 6. เพลาเหล็ก ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ